15 วิธีทำให้เจ้านายรักและเอ็นดู ในเชิงการทำงานแบบมืออาชีพนะครับ 1. ทำงานตรงเวลา ส่งงานให้ทันกำหนดเสมอ 2. รับผิดชอบงานของตัวเอง พลาดก็ยอมรับแก้ไขให้ดีขึ้น 3. เรียนรู้ไว เจ้านายชอบคนที่ไม่ต้องบอกซ้ำหลายครั้ง 4. ตั้งใจฟัง เวลานายสั่งงานฟังให้ครบ จดบันทึกถ้าจำไม่หมด 5. มีไอเดียใหม่ๆ เสนอทางเลือกที่ช่วยให้งานดีขึ้น 6. ซื่อสัตย์ ไม่โกหก ไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง 7. ช่วยงานทีม ไม่ใช่แค่ของตัวเอง แต่ช่วยเพื่อนร่วมงานด้วย 8. ทำตัวเป็นมืออาชีพ ทั้งการแต่งกายและการพูดจา 9. แก้ปัญหาได้เอง ก่อนจะไปหานายลองคิดทางออกไว้ก่อน 10. ไม่บ่นจุกจิก งานเยอะงานหนักก็สู้ให้เห็นความมุ่งมั่น 11. ปรับตัวเก่ง ยืดหยุ่นกับการเปลี่ยนแปลง 12. รักษาความลับบริษัท เรื่องภายในไม่เอาไปพูดข้างนอก 13. มีทัศนคติเชิงบวก ยิ้มแย้ม ทำงานด้วยแล้วสบายใจ 14. แสดงให้เห็นคุณค่า ทำให้นายรู้ว่าเรามีส่วนช่วยให้งานสำเร็จ 15. ให้เกียรติเจ้านาย ทั้งต่อหน้าและลับหลัง กดติดตามไป